สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นงนาท ชาแนลค่ะ วันนี้จะนำเสนอเมนู ลูกตาลในน้ำเชื่อมค่ะทุกคน ลูกตาลในน้ำเชื่อมนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาต้มน้ำใบเตยกันก่อนค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำใบเตยค่ะ อันนี้ก็คือลูกตาลสดของเรานะคะทุกคน ลูกตาลสดค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เตรียมไว้หลายวันแล้วค่ะ ไม่มีเวลา นำเสนอเมนู ลูกตาลในน้ำเชื่อมค่ะทุกคนมารับชมกันเลยจ้า ก่อนอื่นก็มาต้มน้ำก่อนค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำก่อนนะคะทุกคน เราจะต้มน้ำใบเตยก่อนค่ะทุกคนมานำเสนอเมนู ลูกตาลในน้ำเชื่อมค่ะ เราก็จะใส่น้ำใบเตยลงไปเลยค่ะ ใส่ใบเตยลงไป เราก็จะใส่ใบเตยลงไปเลยนะคะ ต้มน้ำใบเตยให้มันหอมค่ะ เวลานั้นก็จะเอามากรองเอาค่ะ เอาน้ำใบเตยเอาตักใบเตยออก ใส่ไปเยอะๆเลย ต้มให้เดือดค่ะ ต้มให้เดือด เราก็มากรองเอาแต่น้ำมันค่ะ มันจะได้หอมค่ะทุกคน มันจะได้แซ่บ ไว้กินตอนร้อนๆค่ะ มารับชมกันเลยค่ะทุกคน มารับชมกันเลยนะคะ ยายไก่ก็ต้มน้ำใบเตยค่ะทุกคน มันจะได้หอมๆเด้อ ต้มน้ำใบเตยมันจะได้หอมๆค่ะ ต้มน้ำใบเตยให้มันหอมค่ะ แล้วมากรองออกค่ะ เป็นตาแซ่บเนาะ มันจะได้หอมใบเตยค่ะทุกคน น้ำใบเตยของเราก็เริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ต้มไป เดี๋ยวค่อยเอาน้ำใบเตย เดี๋ยวค่อยเอาใบเตยตักออกค่ะทุกคน ใบเตยไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเด้อ ใบเตยก็ มีประโยชน์ค่ะ ใบเตยมีประโยชน์ เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งค่ะ น้ำใบเตยค่ะทุกคน น้ำใบเตย เดี๋ยวต้มน้ำใบเตยให้มันหอมก่อนค่ะ แล้วก็เอาใบเตยออก แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือไปสักหน่อย แล้วค่อยมาใส่ลูกตาลกันนะคะทุกคน ทำไว้กินอากาศร้อนค่ะ ชื่นใจดี ลูกตาลในน้ำเชื่อม ก็คงจะเหมือนลูกลูกเงาะในน้ำเชื่อมน่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาตักใบเตยออกกันค่ะ ให้เหลือแต่น้ำใบเตย เราก็ได้น้ำใบเตยแล้วนะคะ ทุกคน เราก็ได้น้ำใบเตยแล้วค่ะ แล้วก็มากรองเอาแต่น้ำใบเตยมันนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลกันจ้า ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใครชอบหวานก็ตามใจนะ แล้วก็ตัดเกลือลงไปหน่อยค่ะทุกคน ตัดเกลือลงไปหน่อยนะคะ ตัดเกลือลงไปหน่อยค่ะ ลูกตาลในน้ำเชื่อมค่ะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม แล้วก็มาเอาทัพพีคนค่ะ คนให้น้ำตาลมันละลายค่ะ คนให้น้ำตาลมันละลายนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลมันไหม้ค่ะทุกคน น้ำตาลใส่ประมาณครึ่งกิโลน่าจะได้ ทำลูกตาลในน้ำเชื่อมค่ะ ให้น้ำตาลมันละลายก่อนค่ะ แล้วก็พักไว้ให้น้ำมันเย็นหน่อย แล้วก็มาใส่ ลูกตาลลงไปก็กินได้เลยค่ะ ก็รับประทานได้เลยนะคะ ลูกตาลในน้ำเชื่อมค่ะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้ว เดี๋ยวมาชิมมาชิมมาก่อนว่ามันหวานแค่ไหน ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลอีกได้นะคะ หวานละ ใส่ไปอีกหน่อยนึง เพราะว่าลูกตาลเยอะอยู่ เผื่อใส่ลูกตาลลงไปเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยหวาน คนอีกค่ะ คนอีก ลูกตาลในน้ำเชื่อมของเรา เดี๋ยวเราก็ใส่ลูกตาลได้นะคะ น่าจะหวานพอแล้วล่ะ หวานแล้วค่ะทุกคน หวานแล้วนะคะ น้ำเชื่อมของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ทุกคน เดือดได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะพักไว้ให้มันเย็นหน่อยนึงเนาะ แล้วก็มาใส่ลูกตาลในน้ำเชื่อมค่ะ ก็จะเป็นลูกตาลในน้ำเชื่อมค่ะ ก็จะเอาไว้กินตอนหน้าร้อนค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ กินไม่หมดทานไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะทุกคน ใส่ตู้เย็นกินชื่นใจค่ะ หวานหวานหอมหอมใบเตยค่ะ น้ำใบเตยของเราก็เดือดแล้ว น้ำใบเตย เกลือน้ำตาล เดือดได้ที่แล้วนะคะ อร่อยมากเลยหอมหอมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เอลูกตาลค่ะ ลูกตาลในน้ำเชื่อมค่ะทุกคน ว่ามันจะน่ากินแค่ไหน พักน้ำให้ให้มันเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยมาใส่ลูกตาลค่ะทุกคน เราก็มาใส่ตู้เย็นไว้กินได้หลายวันค่ะ ลูกตาลในน้ำเชื่อมค่ะทุกคน ทำไม่ยากหรอกค่ะ ทำไม่ยากหรอกนะคะ แล้วก็พักน้ำให้เย็นก่อนค่ะ แล้วค่อยมาใส่ ได้ที่แล้วค่ะ เราก็มาใส่ใส่ลูกตาลเลยค่ะ ใส่ลูกตาลเลย น้ำของเราก็เย็นแล้วนะคะ มาใส่ลูกตาลกันเลยค่ะ เราเดี๋ยวเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นไว้ทานค่ะ ว่าอากาศร้อนๆนะคะ ลูกตาลในน้ำเชื่อมค่ะทุกคน ลูกตาลในน้ำเชื่อมนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ โอ้ย ใส่ไปให้หมดเลย ลูกตาลในน้ำเชื่อมนะคะ เป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะ ลูกตาลในน้ำเชื่อมค่ะทุกคน อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็เติมน้ำได้นะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำใบเตยสักหน่อยนึงค่ะ เติมน้ำใบเตยไปหน่อยนะคะ น้ำใบเตยของเรานะคะ นี่น้ำใบเตยค่ะ น้ำใบเตยของเราก็จะหอมค่ะ เดี๋ยวเวลานั้นเราก็ตักใส่ตู้เย็นไว้ทานค่ะทุกคน พอแล้วความหวานพอแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกคนค่ะ